ครับ แต่หนีไม่พ้นเฮ้ย
ไป ยังไม่ไป ยัง ยัง
มีขู่กันด้วย
ไปไหน
กลัวอะไรฮะ
ทำไมแล้วจะเข้ามาทำไม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวระวังระวังมานี่ เดี๋ยวเฮ้ย นี่จะทำอะไรเนี่ย อย่านะ
ถ้าเข้ามาผมเอาชีวิตตัวเองไปทิ้งจริงๆด้วย
เฮ้ย ไม่เสือกใจเย็นๆก่อน
เฮ้ยจัก
วางดาบลง
คิดว่าผมไม่กล้าเหรอฮะ
มันอันตรายนะ
เป็นไงเอาเลือดไปล้างตีนสักทีไหม เอาเลือดหัวผมไปล้างตีนคุณไหม
ไม่เอาแล้วไม่มีผ้าเช็ด
เฮ้ย ปากดีเหลือเกินเอาเป็นยังไงฮะเอาผมไปนอนโลงเย็นถ้าเป็นไง
ใจเย็นๆก่อนทำไมโอ้โหจิตใจท่านเนี่ย ของแท้เลยเนี่ย
ของแท้ของแท้ไม่ใช่ของแท้
ฟังก่อนค่อยๆคุยกัน เรานรสิงห์หน้าปาน
เอามา
อยากจะรู้ว่า เนี่ยนายเนี่ย เสือกใช่ไหม
ใช่เราเสือกเองล่ะ เราชอบดู
ชอบดูอะไร
ชอบไปส่องเฟซเธอ
ไม่ แล้วหมายถึงชื่อว่า นาย สอสระเอือกเสือกใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
อ่ะถ้างั้นเราตามมาถูกคนละ ไม่ต้องกลัวเรา
ทำไมอะ
นรสิงห์หน้าปานที่ตามมาเนี่ย เราจะตามมาให้เจ้าข้า
ตามมาให้ข้าโถถ้าข้าได้ข้าตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไม่หนีมาหรอก
ฟังก่อนฟังเราก่อนในเสือกเราตั้งใจว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ให้ในเสือกน่ะฟันแทงเรามาได้เลยโดยที่เราจะไม่ตอบโต้เลยแม้แต่นิดเดียว
อายเขาด้วยเนี่ย
แต่มีข้อแม้อยู่ว่าถ้าในเสือกฆ่าเราไม่ได้ เราถามอะไรเจ้าจะต้องตอบเรามาและต้องตอบแต่ความจริงเท่านั้น
อ๋อ
ถ้าโกหก เราจะตัดหัวเจ้าทันที
ได้
ตกลงไหม
ตกลง
ตกลงเดี๋ยวก่อนสิ
อะไรอะ
ยังไม่ได้ลาแม่ลาเจ๊เลย
เอาทางนั้นลาซะ
ไปเตรียมตัวกันไป ทำอะไรอ่ะ
ผมจะลำดาบ
เราได้เวทมนต์พระคาถา พระคาถา มหาอำนาจองค์จอมราชนรสิงห์ พระนิ่งแน่
ตายแน่ อย่าอยู่เลย
หวังจะเอาชีวิต
อย่าตายเลยอยู่ซะเถอะ
แล้ว เฮ้ย อ้าวเฮ้ยหยุด ทำไมล่ะ อ้าวเฮ้ย
ท่านยั้งมือไว้ทำไม ทำไมไม่ฆ่าเรา
ฉันฆ่าพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
เพราะว่าอะไร
เมื่อยามที่หม่อมฉันเงื้อดาบจะฆ่าพระองค์ แต่ว่าสายตาของหม่อมฉันมองตาของพระองค์ท่าน แล้วมันคิมิโนโตะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปดูแผ่นไหนเนี่ย
ไม่ใช่แล้วมันกลัวกลัวพระเจ้าค่ะกลัวขึ้นมาแล้วก็
ไปรับรางวัลก่อนไป
กลัวขึ้นมาในใจก็เลยฆ่าพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ แล้วคิดได้ถ้าเกิดฆ่าพระองค์ตายไปคนหนึ่งรถคงถูกยึดหลายคันเลยล่ะ
เฮ้ย
ทิ้งไม่ได้สิเนี่ยเดินมาก่อนไม่ได้
ขอบคุณนะครับ
เข้าใจพูดนะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ในเมื่อเจ้าฆ่าเราไม่ได้ เราก็ จะขอถามเจ้าเลยก็แล้วกันในเสือ
ว่า
แต่เจ้าต้องตอบความจริงมาเท่านั้นห้ามโกหกเด็ดขาด
ลองพูดมาก่อนสิล่ะ
เราอยากจะรู้ว่า อย่าง
ไม่เอาคณิตนะ
เราจะไม่ถามเกี่ยวกับตัวเลข
วิทยาศาสตร์ด้วย
แสดงว่าไม่ได้อยากเป็นหมอใช่ไหม ถ้างั้นจะถาม
ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
ก็จะไม่ถามแล้วไปเลยไป
ไม่เอาเอาใหม่ถามเลยเนี่ย
ถ้าเช่นนั้น เราอยากจะถามว่า สุริฉัน เป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
ถ้าอันเนี้ยตอบได้เพราะว่ากลุ่มฉันรู้
ตอบมา
สุริฉันเป็นผู้หญิง
สุริฉันเป็นผู้หญิงเหรอ
ยังเลย ใช่
เป็นความจริงเหรอพระพี่เมีย
อย่าเลย อย่ามามองตาเลย
สุริฉัน
อย่ามองตาฉัน
เป็นผู้หญิงเหรอ
อย่ามองตาฉัน กลัว โอ้ยกลัว
พระพี่เมีย
กลัวดวงตา
ถ้าหากว่า
โอ้ยกลัวดวงตาโอ้ยกลัวดวงตาโอ
สุริฉันเป็นผู้หญิงเนี่ยเราบอกตามตรง้
ยกลัวดวงตา
แล้ว
โอ้ยกลัว
โอ้ ย
ทำไมดูหมั่นเขี้ยวจัง
<laughs> เป็นอะไรพระพี่เมีย
กลัวดวงตาน่ะ
กลัวดวงตาอะไร
ดวงตามหาอำนาจอ่ะ
อ๋อดวงตามหาอำนาจของเรานสิงห์หน้าปาน
ใช่
เราคลายเวทมนต์พระคาถาไปตั้งนานแล้วพระพี่เมียถึงว่าดิทำไมท่านไม่สบตาเรา
ไม่สบไม่สบกลัวผี
ท่านคิดไปเอง หมายถึงว่าสบตา
อ๋อ
นะ
อ๋อ
ท่านลองตั้งสติและหันมาจ้องตาเราดีๆแล้วท่านจะรู้ว่าดวงตาเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติแล้ว
จริงหรือเปล่า
ใช่
แสดงว่าทำเลสิกมา
หมายถึงว่าเราคลายเวทมนต์พระคาถาไปตั้งนานแล้ว
อ๋อ
เราหันมามองดูสิ
นี่ไง ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะโอ้
โอ้ยกลัวดวงตาโอ้ยกลัวกลัว กลัว
เฮ้ย เฮ้ย
มีเหมือนกันเหรอเนี่ย
ไม่มีดวงตามหาอำนาจ
แล้ว ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้พระพี่เมียนั่นมันดวงตาอะไรกัน
เป็น ที่กระหม่อมฉันใช้อยู่นี้เป็นดวงตาลูกหนี้ เอาไว้จ้องมอง
ดวงตาด้วย มองอะไร
จ้องมองแล้วเจ้าหนี้ต้องหลบ
แล้วใช้มองอะไรอีก
ใช้มองกว่าจะได้วิชานี้กระหม่อมฉันต้องมองไฟพระเจ้าค่ะ
พวกไฟพวกอัคคีพวกเพลิง
ไฟเน้น
เคยใช้ไหมมันได้ผลหรือเปล่าเนี่ยพระพี่เมีย
เมื่อ สำลิดผลนะพระองค์ท่านตอนช่วงโควิดกระหม่อมฉันไม่มีเงินส่งรถ
จริงเหรอ จริงหรือสิ
ไฟเน้นมาที่บ้าน กระหม่อมฉันใช้วิชานี้เป็นดวงตาด้าน มองตาเจ้านี่มองไม่หยุด
มองไฟ
ไปจริงๆ
โอ้โห ไฟเน้นกลัวเลยไปเลย
เอารถไปด้วยนะ
เอา แสดงว่ามันใช้ไม่ได้ผลแล้วล่ะเดี๋ยววันหลังว่างๆสอนแล้วบ้างนะ
ได้เลย
<laughs> ในเมื่อสุริฉันเป็นผู้หญิงก็ดีแล้วเราบอกตามตรงเลยนะว่าเราน่ะชอบสุริฉันน้องสาวของท่าน
ได้เลย
เราจะขอให้ท่านเนี่ยเป็นพ่อสื่อไปสอนความรักให้สุริฉัน ยอมรับรักเราและยอมมาแต่งงานกับเรานรสิงห์หน้าปาน
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าทำสำเร็จอยากได้อะไรให้ขอจะให้ทุกอย่างเลย
จะลองทำดูนะ
ไปถ้างั้นรีบตามเราไป
พระเจ้าค่ะ